ที่จริงราศีมีนบางคนอาจมีปัญหาหนักหลายๆเรื่อง แต่สิ่งที่รบกวนจิตใจ และบั่นทอนจิตใจทำให้อยู่ด้วยกันแล้วไม่เป็นสุข ก็จากพฤติกรรมดักไซด้านมืดนี่แหละ ทั้งเรื่องปากไม่ดี แดกดันประชดประชัน เหยียบย่ำซ้ำเติม ด้อยค่ากัน หรือเป็นประเภท ชอบโกหกพกลม เจ้าเล่ห์หัวหมอ บิดเบือนจากผิดให้กลายเป็นถูก และบิดเบือนจากถูกให้กลายเป็นผิด หน้าด้านแถไปเรื่อย เพื่อเอาชนะให้ได้ ทุกครั้งเวลาเผชิญปัญหาเหล่านี้ ราศีมีนอยากจะร้องกรีดกรีดแล้วก็อดไม่ได้ต้องมานั่งชั่งใจตัวเองว่า มันคุ้มไหมที่ต้องทนอยู่แบบนี้
ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆทุกเดือนนะคะ ถ้าหากสนใจปรึกษาส่วนตัวติดต่อจองคิวที่ไลน์นี้นะคะ หากพอใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และบันทึกคลิปนี้เป็นรายการโปรดของคุณ หรือเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarottt Horo ด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีมีนคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 13 เมษายนค่ะ คุณผู้ชมคะคอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้ เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของ 12 ราศีค่ะ ดังนั้นเนื้อหาของคลิปนี้จึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรัก และกำลังเผชิญปัญหานะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้ว ชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะ แต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ ถือว่ามาชมเพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะเอาละชาวราศีมีน เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียง บอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน เรื่องมีอยู่ว่า ก่อนหน้านี้ถ้าชาวราศีมีนคนใดมีเรื่องบาดหมางใจกับคนรัก บางคนเผชิญสถานการณ์ทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรง จนทำให้ทั้งสองคนแทบมองหน้ากันไม่ติด และคิดว่าคงต้องเลิกกัน แต่ถ้าหากว่าในวันนี้ยังไม่เลิก แม้ว่าภายในใจลึกๆ ยังโกรธและเกลียด และยังผูกใจเจ็บฝังใจจำกับปมประเด็นปัญหาที่ทำให้เกิดเรื่องบาดหมางใจกัน ถ้าวันนี้ยังไม่พร้อมร้างลาเลิกรา แน่นอนว่าในที่สุดแล้วก็ต้องกัดฟันให้อภัยกัน ราศีมีนคะ ภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้ เป็นภาพสังฆราชาถือดอกไม้สีขาว มีความหมายว่าการมีเมตตาต่อกัน โดยคำนึงถึงอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เอาละถ้าหากว่าราศีมีนคนใดยังไม่เลิก ดังนั้นจึงเข้าสู่การปลองดอง เหตุการณ์ร้ายๆได้ผ่านไป แต่มันไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่ทั้งสองคนเก็บเรื่องราวบาดหมางใจกัน เอาไว้ที่ก้นบึ้งของหัวใจ และพยายามอยู่ด้วยกันโดยนึกถึงการปรองดองแต่ถึงอย่างไรก็ตามในเมื่อว่ายังแก้ไขปัญหาไม่ได้ก็ส่งผลให้อยู่กันยากสาเหตุที่อยู่กันยากอาจเป็นเพราะทั้งสองคนต่างก็มีทิฐิมีอีโก้ต่อกันราศีมีนบางคนอาจเคยทักท้วงคนรักว่าเธอคิดให้ดีๆคิดแบบคนมีวุฒิภาวะถ้าคิดว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วก็ควรตัดสินใจเลิกให้เด็ดขาดอย่ามาอยู่ด้วยกันไปแซะกันไปกระแนะกระแหนดูถูกดูแคลนเหยียบย่ำกันพฤติกรรมเหล่านี้ควรไปทำกับศัตรูคู่อรินู่นไม่ใช่มาทำกับคนที่อยู่ใต้ชายคาเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกันแถมยังนอนร่วมเตียงเดียวกันจริงอยู่เรามีเรื่องบาดหมางใจกันก็ยังคงเคืองแค้นกันแต่ถ้าวันนี้ยังไม่เลิกก็ต้องมีจิตสำนึกกลบความคิดด้านลบและลดพฤติกรรมแย่ๆลงบ้างแม้ว่าวันนี้เธอไม่รักฉันเหมือนเมื่อก่อนแล้วฉันรู้ดีแต่ไม่ต้องมาแสดงพฤติกรรมสร้างความบั่นทอนจิตใจให้ฉันและจงเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าที่ยังไม่เลิกเพราะอะไรอีกทั้งที่ผ่านมาถ้าชาวราศีมีนคนใดมักมีปัญหากับคนรักประเภทว่าปั่นหัวกันแทบจะประสาทกินพูดจากลับกลอกหัวหมอฉลาดแกมโกงไม่มีความซื่อสัตย์ต่อกันดังนั้นไพ่โรแมนติกทาโรต์จึงพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่าประเด็นนี้แหละถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดอาจเป็นเพราะด้วยพฤติกรรม dark side ด้านมืดคุ้นเคยทำพฤติกรรมนี้จนเป็นนิสัยแต่ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเราก็คงจะพูดว่าสันดานนั่นเองใช่ไหมคะซึ่งราศีมีนบางคนทนพฤติกรรม dark side ด้านมืดแย่ๆนี้มานักต่อนักแล้วและวันนี้อาจมาถึงจุดที่หมดความอดทนแล้วฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องยากที่จะมองข้ามและยากที่จะข่มความรู้สึกโกรธลงที่จริงราศีมีนบางคนอาจมีปัญหาหนักหลายๆเรื่องแต่สิ่งที่รบกวนจิตใจและบั่นทอนจิตใจทำให้อยู่ด้วยกันแล้วไม่เป็นสุขก็จากพฤติกรรม dark side ด้านมืดนี่แหละทั้งเรื่องปากไม่ดีแดกดันประชดประชันเหยียบย่ำซ้ำเติมด้อยค่ากันหรือเป็นประเภทชอบโกหกพกลมเจ้าเล่ห์หัวหมอบิดเบือนจากผิดให้กลายเป็นถูกและบิดเบือนจากถูกให้กลายเป็นผิดหน้าด้านแถไปเรื่อยเพื่อเอาชนะให้ได้ทุกครั้งเวลาเผชิญปัญหาเหล่านี้ราศีมีนอยากจะร้องกรีดกรีดแล้วก็อดไม่ได้ต้องมานั่งชั่งใจตัวเองว่ามันคุ้มไหมที่ต้องทนอยู่แบบนี้สุดท้ายชาวราศีมีนคะ กรณีราศีมีนที่ยังไม่เลิกด้วยสาเหตุความจำเป็นในการดำรงชีวิตซึ่งก็ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตจริงของชาวราศีมีนแต่ละคนนะคะในเมื่อว่ายังไม่เลิกและต้องทนอยู่ต่อไปท่ามกลางความสัมพันธ์เป็นพิษถือได้ว่าราศีมีนบางคนจิตแข็งมากก็เพราะว่าคุณมีความจำเป็นบางอย่างในการดำรงชีวิตจึงเป็นเงื่อนไข และย้ำเตือนคุณอยู่เสมอว่าทนไปก่อนก็แล้วกัน ฉะนั้นคุณจึงอดทนอดกลั้น และตระหนักอยู่เสมอว่าต้องปลองดองเข้าไว้ อย่าได้สติหลุด เพราะมันไม่คุ้มที่คุณจะทะเลาะกับเขา อยู่ด้วยกันตามปกติ ก็ถือว่าคุณแบกภูเขาไว้แล้วหนึ่งลูก ยิ่งไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก เสมือนคุณแบกภูเขาเพิ่มอีกหลายลูกเลยทีเดียวค่ะ เมื่อคุณตระหนักได้ดังนี้ ต้องฝึกขจัดขยะที่ทำให้อารมณ์ขุ่นมัว อันเกิดมาจากพฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรัก ออกไปทุกวันทุกวันทุกวัน ฝึกจนทำให้คุณมีจิตใจเข้มแข็ง คุณถึงจะอยู่ท่ามกลาง ความสัมพันธ์เป็นพิษได้ หากว่าราศีมีนคนใดไม่ทนอีกแล้ว คุณคงตัดใจร้างลาเลิกราอย่างเด็ดขาด ส่วนราศีมีนที่ยังไม่เลิก เราจะมาฟังความคิดเห็นของเทพคิวปิด จะแนะนำว่าอย่างไร เทพคิวปิดเทพแห่งความรัก จะชี้แนะแนวทางความรักความสัมพันธ์ ให้แก่ชาวราศีมีนว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีมีน Calling in your soulmate หากว่าราศีมีนคนใด รู้สึกกังขาและสับสน เมื่ออยู่กันยากแบบนี้มันจะเป็นคู่แท้ได้ยังไง ไพ่ใบนี้เป็นความคิดเห็นของเทพคิวปิด ท่านได้แนะนำว่าขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน ถ้าหากว่าคุณทั้งสองคนไม่ใช่เนื้อคู่กัน ก็ขอให้จากกันด้วยดี คุณทุกข์พอแล้ว ไม่เอาแล้ว เมื่อคุณพ้นจากคนนี้แล้ว ขอให้คุณได้เจอคู่แท้ และให้เป็นคู่สร้างคู่สม อย่าได้เจอคู่เวรคู่กรรม แต่ถ้าหากคนนี้เป็นคู่แท้ของคุณ นั่นก็หมายถึงว่า ซึ่งเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปของคนรัก ถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าเห็นใจนะคะ เอาล่ะชาวราศีมีน ถ้าหากว่าคุณยังไม่เลิก แน่นอนว่าความรักของคุณยังไม่จบ เราจะมาดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีมีนในเดือนหน้านะคะ